ค่ะ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้คลิปนี้มาเป็นคลิปแรกนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือว่ามันขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาบอกถึง วิธีการในการ print liveworksheet อะค่ะ ออกมาเป็น paper นะคะ ก็คือมีคุณครูสอบถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะ นอกจากที่เราจะแบบไปแคปหน้าจอหรือว่า หรือว่าแบบมันให้มันอยู่ในระบบเนี่ย เราสามารถปริ้นออกมาให้เป็นใบเป็นกระดาษได้ไหมเพื่อที่จะมาใช้ในการประเมินหรือการทำผลงานต่างๆนะคะคำตอบก็คือทำได้นะคะ ก็รีบไปหาวิธีการมาเลยค่ะ ว่าจะช่วยยังไงอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือเราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาที่ My Mailbox ค่ะ คุณครูก็จะเจอใบงานนะคะที่นักเรียนของคุณครูอะค่ะได้ทำกันเข้ามา ทุกทุกวิชานะคะ มันก็จะปนกันไปตามเวลานะคะ บางคนมาทำย้อนหลังอะไรอย่างนี้มันก็เลยคละคละกันไปนะคะ ทีนี้พอเราใช้แบบฟรีอะค่ะคุณครู มันก็จะมี limit จำกัดในเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ยี่สิบเจ็ด day left ก็คือ ใบงานเนี้ยค่ะ มันจะถูกหายไป มันมันจะถูกเอาออกไปจากระบบเนี่ยภายใน ยี่สิบเจ็ด วันนี้นะ ก็คือ อ่าถ้านักเรียนทำเข้ามาแล้วอะค่ะ นับนับจากวันนั้นหนึ่งเดือนค่ะ ใบงานนี้จะถูกระบบอะค่ะ ลบโดยอัตโนมัติเนาะ เพราะว่ามันก็กินพื้นที่นะคะ เขาก็จะเคลียร์อันเก่าทิ้งไป ดังนั้นคุณครูก็ควรที่จะเก็บชิ้นงานนี้ไว้เป็นผลงานด้วยเนาะ เพราะไม่งั้นแบบผ่านไปเอ๊ะกลับมาเปิดแล้วใบงานนักเรียนฉันไม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็จะเสียดายกัน อาจจะ search จากชื่อนักเรียนก็ได้นะคะ subject เวลา เวลาที่เราสอบมาอ่าได้หมดเลย ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ลองสมมติว่าเราใช้อันนี้ค่ะ แล้วกดเข้ามานะคะ กดที่ใบงานเด็กเข้ามา มันก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ค่ะ อ่า ก็คือที่นักเรียนตอบมาเนาะทีนี้เวลาเราจะปริ้นนะคะ ให้กด Ctrl P ที่แป้นพิมพ์เลยค่ะ Ctrl P พร้อมกัน มันก็จะขึ้นหน้าต่างเป็นหน้า Print Preview ออกมาให้เราเห็น อ่า มันก็จะบอกว่า เอ๊ะ ก่อนที่เราจะปริ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ ทีนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ คือมันจะเห็นขาวๆเนาะ เอ๊ะ ทำไมล่ะคำตอบถึงไม่ยอมขึ้นมาให้ เอาแล้วจะปริ้นอย่างนี้จะใช้งานได้อย่างไร อ่า นี่ค่ะ มาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะมันจะมีคำว่ากราฟิกพื้นหลังค่ะ คุณครูติ๊กเลยค่ะ อ่า หลังจากที่คุณครูติ๊กนะคะ มันก็จะโหลดหน้าตัวอย่างมาให้ดูนี่ขึ้นมาแล้วค่ะ คำตอบที่นักเรียนตอบมา ทำไมถึงได้คะแนนเท่านี้ ตอบผิดข้อไหนบ้าง ตอบถูกข้อไหนบ้าง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันน่าจะใช้คำว่า print background อะไรสักอย่างนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ต่อครูที่กำลังอยู่ในช่วงของการทำผลงานเตรียมประเมินต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้เทคนิคอะไรดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจกับผู้จัดทำนะคะ แล้วผู้จัดทำก็จะพยายามไปหา เทคนิคดีๆ อย่างนี้ค่ะ มานำเสนอเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ